สวัสด <a> ีคร so, uh, like, er, uh, ับสวัสด hmm. <cooler and> <is> hmm. mm ีค hmm. ร okay. mm ับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็สรุปภารกิจในวันนี้นะครับที่เราได้ไปร้องเรียนต่อท่านว่วราชการนะครับพ่อื่นนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่อุตส่าห์เสียสละมานะครับหลายๆท่านนะครับก็รวมั้งรวมถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกที่ไม่สามารถเดินทงมาได้ยังช่วยสนับสนุน่ากัเข้ามาที่ศูนย์นิสานะครับนักรบต่างเกลือนสาวงูบอรกนะครับ ก็รวมสมทุนมานะครับเป็นค่ากับข้าวของพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณทางทีมงานวัดเล็กใหญ่ครับวาดใใกล้นะครับมาธรรัฐนะครับที่ขัดไม่ได้ส่วนวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ในสพเมืองนครสระบุรว่าจะไม่แก้งความในเรื่องคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เราเว้นนั่นแหละครับแต่ก็เหตุผทัดข้องต้องยกเลิกไปเนื่องจากร้อยเวนนะครับต้องติดคิวสอบสวนสอบปากคำผู้อื่นนะครับ ก็คาดว่าน่าจะหลายชั่วโมงพวกเราจึงไม่สามารถรอได้เนื่องจากต้องเดินทางไกลนะครับหลายๆท่านระยะทางเป็น400-500กิโลก็แก้งตอนบ่ายเนาะตอนบ่ายเราก็ได้ไปร้องเรียนนะครับยื่นร้องเรียนต่อสานักงาราชการ <c oughs> เรียบร้อยมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ <c oughs> ขอบคุณทุกท่าน <c oughs> ที่แกล้แซ่ล้อนะครับแล้วก็ รบ้างาเอครับผมเอแอบส่งนทีครับผมัดอินโฟตนครับอภิด้านหลังครับผมัทีครับนาทีด้านผมจกินด้านหลังอบังอาจะบัง่าบังูครับแล้วก็พี่คารินแล้วก็พี่พร์คโค้กครับแล้วก็พี่สักอภิชัยบอกว่าเป็นไ วันนี้แกมาไม่เต็มยศไงก็เลยดูไม่ค่อยคุ้นทเท <c oughs> ่าไหร่ก็สาเหตุนะครับ <c oughs> ก็คือจุดเหตุจริงๆก็คือเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ตํารวจที่สพที่นี่แหละครับเวลาประชาชนลงไปผมเนี่แหละลงไปสอบถามเนื่องจากไม่เข้าใจในการปฏิบาาัติหน้าที่ใช่ไหมครับ <c oughs> ก็แสดงกิาาริยามาแลลวไม่ไม่เอกาะไม่ควรครับมุ่งหน้าเข้ามาเดินมามาชนผมแล้วก็รีบหนีขึ้นบอสไซมีไปผมก็เข้าพบผู้บังคับบัญชาก็คือ ะะคือลองาเจรจาเพื่ออยากให้ช่คเคลียรเรื่องนี้จบหน,น่อยเนื่องจากผมก็เชื่อวา่าถั้าเมียมากแต่ก็ไม่ได้รับผลดังที่เราหวังไว้นะครับถลูกไร่ออกนะครับเขาก็เชิญนั่นแหละแต่ประนชาวบ้านเราก็รู้ว่าเป็นการไร่ออกอย่างสถานที่นะครับถามว่าผมโมยายเสียงดังซึ่งมันเป็นบุคลิกของผมประกอบกับอาจจะมีอารมณ์นิดนึง <laughs> นิดเดียวนะครับนิดเดียวผมเป็นคนที่พูดเสียงดังอยู่แล้วนะครับไปไหนมาไหนไม่เคยพูดเสียงอะไรเครื่อนนะครับ แต่ก็อย่างที่ท่านเห็นก็ดูเอาเองนะครับพิจารณาเองว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนก็คงทราบที่ขาดไม่ได้จริงก็เมาๆมานะครับทีไฟซัพพอร์ตทุกอย่างอยู่ข้างหลังนะครับไม่ค่อยออกแนวหน้ากมื่อนะครับก็อยากให้พี่น้องทุกคนเราร่วมกันนะครับแสดงพลังเห็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่น่าจะชอบในกฎหมายของเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องแสดงพดังของมวลชนหน้าที่ของตวกชนชาวไทยที่มีสิทธิ์จริงๆนะครับสามารถแสดงออกมาได้เพื่อบ้านเมืองที่ดีนะครับถ้าเป็นเช่นนี้ถ้าเราได้แต่ก้มหน้าหรือปิดปากเงียบก็ต้องเหมือนเป็นทาสตลอดไปเราจะไม่มีแล้วใครจะรอให้คนหยุดทำอย่างนี้จะรอไปถึงวันไหนนะครับถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้เป็นแนวหน้านะครับเดี๋ยวอย่าง เนี่ยผมก็ขอบอกไว้เลยครับว่ามีพี่น้องประชาชนชาวมาศทางคามพร้อมนะครับที่จะออกมาเป็นพลังมวลชน,นให้ร่วมกับผมเนี่ยขอแค่ผมเอ่ยปากนะครับถ้าจะตั้งอะไรก็ตามนะครับว่าที่ได้รับผลเดือดร้อนในการปฏิบัติหน้าที่ในการเดินตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดอะไรก็ตามที่เป็นแนวดาวกระจายตามมุมอับตามต้นมะขามตามเสาไฟตามป้ายต่างๆเนี่ย ประชาชนก็มีเสียงออกมาแล้วครับว่าพร้อมเมื่อไหร่บอกจะออกมาทันทีนะครับแต่ก็เราก็เพื่อไม่เป็นการต่อความพื่นว่ายเกิดจนเกิดไปนะครับจึงยังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นจึงไม่ขอไปเลยวาจาว่าพร้อมแล้วเนาะประมาณนี้นะครับอทุกท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับเพิ่มเติมไหมเพิ่มเติมก็่คยนีนะ ฝากครับขอฝากเรื่องในแนวบอลตามกันนานแล้วก็สถานที่บันเทิงด้วยนะครับปีสี่ปีห้ามันยังไม่ปิดเลนะครับตั้งแต่ผู้คนใหม่เนี่ยครับที่มากำกับอุตสาหกรรมครับตั้งแต่นั้นมาเลยนะ,ะตะวันแดงครับปีสี่ปีห้ายังไม่ปิดนะครับเขอฝาก <będziemy> ด้วย <ด Lance S 1> ครับผมคือได้รับความเดือดร้อนนอนไม่หลับใช่ไหมครับนอนไม่หลับท่านมาท่านก็ังเดือดร,ร้อนก็ แล้วก็การพน,นันครับ50เมตรฮะฝากท่านกับไปดูแลด้วยนะครับค,คือทางจากที่นี่ไปด้านนี้ประมาณ50เมตรนะครับ<ม>ไม่มีใครรู้ใครเห็นผู้มีอำนาจนะครับที่ไหนก็คือเรื่องที่เราจะมาแจ้งความวันนี้แต่ร้อยเวรไม่ว่านะครับก็เนื่องจากติดคิวนั่นแหละติดคิวผู้เสียหายคนอื่นชาวบ้านคนอื่นอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็เข้าใจแต่เนื่องจากพวกเรารอไม่ได้เพราะว่าต้องมีการเดินทางนะครับก็เดี๋ยวจะฝาก ฝากฝากให้ตีใหญ่แล้วก็พี่สักกลินในฐานะเป็นเจ้าภาพจังหวัดเมืองหาสารคามนะครับจริงๆแล้วการทํางานนี่อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะคนในพื้นที่มีส่วนร่วมถ้าเราหลายๆคนออกมาลุกขึ้นมาสู้พร้อมๆกันมันจะมีพลังและมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นอยากฝากให้ตี่ใหญ่แล้วก็พี่สักกลิน<ม>เชิญชวนพี่น้องชาวมหาสารคามสักนิดนึงนะอะไรครับก็เชิญชวนก็คือเคยเคยพูด รณรงเชิญชวนไว้แล้วนะครับก็คืออย่างที่ผมเคยไปเลยว่าชาวบ้านอะ่ะประชาชนอะ่ะเขาบอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ให้บอกเลยนะครับถ้าสมมติว่าจะเป็นการขับไล่อย่างเงี้ออกป้ายออกป้ายอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับต้อ <laughs> บอกว่าพร้อมเมื่อไหร่บอกเลยนะครับ <laughs> อันนั้นมันรุนแรงไปในในฐานะเราเราทํา,าทงานเป็นทีมนักรบดันเถืเอ่อนเนาะสิ่งแรกที่เราทําคือรักษาสิทธ การที่เราจะช่วยกันรักษาสิทธ์ก็คืออยากให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยช่วยกันออกมาเป็นหูเป็นตาตเบื้องต้นก่อนน,นะครับเบื้องต้นก่อนนะนะก็คืออยากให้มาร่วมสมมุติว่าตีใหญ่ลงเจอจุดดักซุ่มหรือจุดอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกต้องเหมาะสมนะครับก็ออกมาช่วยให้กําลังใจรหรือมาช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้พิศกรินลุยคนเดียวหรือตีใหญ่ลุยคนเดียวนะครับถามว่ามันมีประสิทธิภาพไหมมันก็มีระดับหนึ่ง แต่ถ้าประชาชนในทุนที่ลุกขึ้นมาสู้พร้อมๆกันได้หลายคนผลมันจะเกิดเร็วขึ้นนะครับความสำเร็จมันจะเกิดเร็วขึ้นใช่ความวุ่นวน่ะสิ่ที่เข้มแข็งที่สุดนะครับคนในจังหวัดมหาสารคามในตัวอำเภอในตัวจังหวัดเนี่ยนะครับต้องออกมาช่วยผีใหญ่แล้วก็ออกมาช่วยพี่สักการินด้วยนะครับอย่าปล่อยให้พวกเราสู้เพียงลําพังพอเวลาท่านเดือดร้อนและท่านเรียกหาแบบนี้มันเป็นการที่ปัดความรับผิดชอบมาให้พวกเราอย่างเดียว ทั้งๆที่ท่านก็มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสู้กับพวกเราแต่ท่านก็ไม่ได้ควาอมที่จะทานะครับอันนี้ฝากไว้กับประชาชนเมืองสารคามด้วยละกันเนาะขอบคุณทุกท่านครับผมวันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดเปที่นี้เนาะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ตาเข้ามาตาก็ชอบไปโคนตันเกลนนั่นน่ะขอบคุณทุกท่านอันนี่พาคอีสานครับอ๋อของตัวใหญ่กว่าอ๋อครับขอบคุณครับผมผมคุม20จังหมาภาคอีสานฉะนั้นอันนี้คือตัวใหญ่กว่าขอบคุณทุกท่านอยู่ดียวขออนุญาตเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับครับเผื่อมีอะไรผมจะคุมลำเนาผมเป็นคนกรุงเทพผมไม่ใช่คนผมคนกรุงเทพนะผมไม่ใช่คนขลินผมเดี๋ยวจะเดินทางขับกรุงเทพวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนแจ็คแซ่ล้อได้ครับเฮ้ยถ้าตัว